สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปจาก fixink Channel นะครับ วันนี้เรามานะครับรีวิววิธีการพิมพ์ยาวๆนะครับ เพื่อดูว่าสีขาวนะครับหายไหมเวลาเราพิมพ์ยาวๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ทางร้านก็จะรับพิมพ์งานด้วยนะครับ หรือรับ พิมพ์ช่วยลูกค้าที่ซื้อเครื่องเราไปนะครับ ในกรณีที่งานลูกค้าไม่ทันนะครับ หรือเรามีอีกหนึ่งบริการที่ทำมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่เคยออกสื่อนะครับก็คือ เมื่อเครื่องลูกค้าเสียนะครับ เราจะช่วยลูกค้าพิมพ์โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหมึกกาวนะครับ ก็คือทำให้ครบเลยนะครับ สมมติลูกค้าจะใช้ไปแล้วเครื่องเกิดเสียขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็พิมพ์ฟิล์มให้ฟรีนะครับ ดังนั้นเราก็จะมีประสบการณ์ในการพิมพ์ฟิล์มจริงนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากการ test นะครับ เนื่องจากจะมีปัจจัยหลาย ๆ ส่วน ไม่ว่าจะเป็นการล้างหัวพิมพ์ การหยุดใช้งานนะครับ สภาพอากาศนะครับ ก็จะมีผลทำให้หมึกสีขาวของเราไม่ออกนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือหัวพิมพ์ขูดฟิล์มนะครับ ประเด็นนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้หัวพิมพ์เราออกไม่ครบได้นะครับ ไม่ว่าเราจะแปลงตัวเลื่อนหรือใส่ตัวดูดฟิล์มนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ หัวพิมพ์ขูดกับฟิล์มได้ มันจะเป็นรอยเลอะๆนะครับ ก็จะทำให้ขาวเราสะดุดได้นะครับ แต่ในการใช้งานถ้าเราระมัดระวังนะครับ ก็จะทำให้ปัญหาน้อยลงนะครับ หรือใส่ตัวดูด ปัญหาการขูดฟิล์มก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้เราปริ้นไปประมาณสัก 6-7 เมตรได้นะครับ ก็ ในการใช้งานแต่ละครั้งผมเชื่อว่าลูกค้าจะสั่งมาไม่เกิน 4-5 เมตรนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ เท่าที่เราลองปริ้นนะครับในการใช้งานจริงนะครับ ในการปริ้นบ้างไม่ปริ้นบ้างนะครับ หรือรับงานลูกค้ามาเยอะนะครับ เราก็จะ เขาเรียกอะไร เห็นการปริ้นใช้งานจริงนะครับ ว่าขาวขาดไหมอะไรไหมนะครับ เราก็เลยเอาไปอัปเกรดเป็นรุ่นปัจจุบันที่เราขายอยู่นะครับ อันนี้เราก็เลยมาลองพิมพ์ยาวๆว่าปกติเราจะไม่ค่อยพิมพ์ยาวขนาดนี้นะครับ เนื่องจากมันหนักคอมนะครับ ก็คือคอมจะทำงานสูงนะครับ เนื่องจากแรมจะประมวลผลเยอะนะครับ ก็ คอมก็ใช้ของอาจารย์อานะครับ i5 นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่ เรียกว่าไม่ใหม่ดีกว่า แต่ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือขึ้นอยู่กับไฟล์ของเราด้วยว่าจะเล็กใหญ่นะครับนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Pro Plus นะครับ ก็คือมีตัวเลื่อนฟิล์มนะครับ ระบบหมึกเราแปลงเป็นระบบที่ตามผู้ใช้งานนะครับ จะเห็นว่ารุ่นแรกเนี่ยเราใส่อุปกรณ์เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกรองนะครับ ตัวเวียนหมึกนะครับ หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่เราไม่ได้แจ้งในออกในรายการคลิปนะครับ เพราะว่าเราไปเรียกอะไรไปแกะแบบมาจากตัวใหญ่นะครับ แต่ตอนหลังนะครับจากหลังจากการขายไปเป็นจำนวนมากนะครับ ก็คือเกิน100ตัวพูดง่ายๆนะครับ เราก็เอาสถิตินะครับ จากตรงนั้นมาปรับปรุงในส่วนของเครื่องเรานะครับ แก้ปัญหานะครับ เราก็มีความคิดว่าถ้าเราออกไปนะครับ มันจะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในสินค้าเรา น้อยลงหรือเปล่านะครับ เนื่องจากบางแบรนด์นะครับ ก็ใส่เยอะบางแบรนด์ใส่น้อยนะครับ ลูกค้าก็อาจจะเปรียบเทียบนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็เลือกที่การใช้งานนะครับ มากกว่าอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปนะครับ เราก็เลยเอาอุปกรณ์บางอย่างออก ถ้าเห็นว่ามันไม่มีผลต่องานพิมพ์ของเรานะครับ หรือมันเป็นตัวทำให้การพิมพ์ด้อยลงนะครับ ผมก็เลือกที่จะเอาออกนะครับ ก็การทำแปลงเครื่องนะครับ มันก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ 1เราใส่เพราะมันจำเป็นต้องใส่นะครับ ตัว option นะครับ 2เราใส่เพื่อให้เราแตกต่างจากคู่แข่งนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็มาเปิดใจกันในเรื่องของค้าพวกนี้นะครับ ก็ผมเองก็ทั้งบริหารมาทั้งคิด product มาเกิน 5 ปีนะครับ ก็เกี่ยวกับเครื่องพ่วงสร้างอาชีพนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาบริหารเองอีกครั้งอย่างเต็มตัวนะครับ ก็พยายามทำนะครับให้ดีที่สุด โดยเครื่องของเราก็จะรับประกันหัวพิมพ์ด้วย หรือลูกค้ามีทุนน้อยเราก็เอาประกันออกนะครับ แต่ว่าการแปลงระบบก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ติดขัดด้านใดเราก็ปรึกษานะครับ ถ้าเราไม่นอนยังไงเราก็ตอบแน่นอนนะครับ อาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับลูกค้าก็จะมีปัญหาอยู่2ส่วนก็คือ 1 ถ้าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เรา ซื้อหมึกไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกประเทศนะครับ ที่ว่าทิ้งไว้นานและไม่นอนก้นเนี่ย เราซื้อมาหลายแบรนด์แล้ว ปรากฏว่าก็นะครับ จะแบ่งเป็นชั้นทุกยี่ห้อที่ซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้งานนานเนี่ยในส่วนของการพิมพ์ทีแรกนะครับ มันจะมีแค่คล้ายๆน้ำนะครับปิ้นออกมาทำให้ขาวแล้วจืดนะครับ เราก็อาจจะต้องสั่งล้างหัวพิมพ์ก่อน ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ แน่นอนว่าเหตุผลและปัจจัยมันต่างกันที่การใช้งานของลูกค้าเป็นหลักนะครับ ในการใช้งานต่างๆนะครับ แต่เราการันตีว่าเครื่องทุกรุ่นของเรานะครับ สามารถพิมพ์ต่อเนื่องได้นะครับ แต่ว่าด้วยระบบตัวของเครื่อง Epson ที่เป็นแท้งมาจากโรงงานเนี่ย เขาออกแบบมาให้สีมันผสมกันในการปริ้นนะครับ แต่ถ้าเราไปเทแบบพื้นเดียวเลยนะครับ แม้แต่จะเป็นหมึกที่มากับเครื่องนะครับ ก็มีปัญหาหมึกขาดได้นะครับ ถ้าเราเทพื้นเยอะๆ สมมุติเราปริ้นสีเหลืองเยอะเต็มแผ่นเลยนะครับ ต่อเนื่องเยอะๆๆก็อาจจะทำให้เกิดภาวะหมึกสำรองในตลับที่หัวพิมพ์นะครับหายนะครับเครื่องหน้ากว้างก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นยากกว่าเนื่องจากสายของเขาใหญ่นะครับ และหัวพิมพ์เขามีขนาดใหญ่นะครับ ตลับตัวเก็บหมึกก็จะใกล้เคียงกับตัวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น DX11 DX5 DX7 นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกันก็ต้องดูดหมึกบ้างอะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้นในการแก้ไขนะครับ ก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่ปัจจัยนะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่ลูกค้าอาจจะพบเจอได้ก็คือ เอียงนะครับ เมื่อเราปริ้นไป สักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเราปริ้นยาวมากๆแบบนี้นะครับ เราก็ต้องตั้งนะครับ ตัวนี้ให้ตรงกับตัว mark ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเลื่อนหน่อยหนึ่งนะครับมันก็จะไม่เอียงนะครับ ถ้าเอียงมากๆ มันอาจจะหลุดเฟรมเราได้ ถ้าเราปริ้น พอดีขอบตรงนี้นะครับ ก็อาจจะหลุดเฟรมได้นะครับ
ปริ้นยาวแล้วเออ
error เวลาสั่งนะครับ ก็เป็นได้หลายอย่างมันจะขึ้น error code นะครับหนึ่งเลยที่เจอกันบ่อยก็คือ ไฟล์ลูกค้าเป็นสีขาว 100%นะครับ มันก็จะทำให้เกิดอาการ error ตอนเราสั่งนะครับ 2 คือไฟล์เสีย นะครับ ไฟล์เสียก็คือเรา Export ออกมาไม่สมบูรณ์นะครับ ให้ลูกค้าลอง Export ใหม่ 3 ก็คือ Error จากการที่เราสั่งแล้วคอมประมวลผลไม่ทันนะครับ ถ้าคอมเราสเปคไม่สูงมากนะครับ แนะนำให้ ปิดโปรแกรมอื่นๆไปเวลาเรา render หรือเวลาเรากดสั่งพิมพ์นะครับ ก็คือปิดโปรแกรมอื่นๆไปก่อนนะครับ แล้วรอจนเขาเริ่มพิมพ์นะครับเขาเริ่มพิมพ์ก็ยังประมวลผลไม่เสร็จนะครับ ถ้าเราดูที่คิวงานตัวข้อมูลค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือประมวลผลไม่เสร็จ แต่ว่าก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ถ้าคอมเราช้าเราเปิดอย่างอื่นเยอะแยะไปด้วย เราพิมพ์ยาวๆอาจจะ error ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมจะไปแก้คำสั่งนะครับ ของ driver เดิมของ Epson นะครับ เพื่อจะให้พิมพ์สีขาวได้พิมพ์ยาวได้ประมาณนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็มาพูดกันแบบอาจไม่ได้พาดพิงถึงเรียกอะไรแบรนด์อื่นๆนะครับ เพราะว่าทุกท่านมีเทคนิคนะครับในการทำของแต่ละแบรนด์นะครับ ผมเองก็มีเทคนิคแบบนี้นะครับ เราเก็บสถิติได้ว่าเครื่องมันต้องแปลงแบบนี้นะครับ แต่ว่าแบรนด์ A อาจจะถนัดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าทุกแบรนด์ผมเชื่อว่าสร้างเครื่องขึ้นมาเพื่อรองรับของลูกค้าในกลุ่มนั้นๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีความถนัดในแต่ละด้านนะครับ เป็นเทคนิคในการแปลงนั่นเองนะครับ ก็นะครับติดขัดด้านใดนะครับ ก็สอบถามได้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ